สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้น น่าสงสารนะต้นสโหนน่าสงสารนะเพราะว่าจริงๆแล้วสโหนมันจะมีต้นมันจะใหญ่กว่านี้นะครับสโหนที่เรากินนะครับแต่ต้นนี้เขาใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้ครับเขา อยู่บนพื้นที่ที่มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ถึงแม้จะอยู่ริมน้ำนะครับแล้วก็เขาเกิดมาในช่วงปลายฝนนะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นสโหนนะฮะผมพยายามให้ดูดอกเขาครับนะให้เห็นดอกเห็นใบเห็นฝักนี่นะครับเห็นฝักเขาก็ผลเขานะฮะก็ดูว่าเป็นสโหนครับหรือจะเรียกว่าสโหนน้อยก็ได้ครับทำไมเขาจึงเรียกว่าสโหนน้อยเรือนงามรู้ไหมครับเพราะว่าต้นสโหนน้อยเนี่ยนะครับดูลำต้นเขาดูพวงดอกเขาดูใบนะครับงามมากนะครับเรือนงามก็คือเรือนของเขาจะออกมาเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับแล้วก็กิ่งเนี่ยก็จะแทงตรงกันข้ามไปนะครับเป็นทรงขึ้นไปนี่ก็คือต้นสโหนครับนะต้นเล็กๆแบบนี้แต่ออกดอกแล้วก็ให้ฝักงดงามนะครับเป็นดูใบก็ครับใบเวลาลูบคลำจะนิ่มๆนะครับนุ่มนะฮะเหมือนกำมะหยี่เล็กๆนะครับดูสีก็จะออกนวลนะครับต้นออกน้ำตาลแก่ๆนี่ครับนี่คือสโหนริมคลองนะครับหรือว่าสโหนน้อยเรือนงามนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเช่นเดียวกันนะครับสโหนเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนนะครับของทวีปเอเชียซึ่งเขาบอกว่ามีกระจายอยู่ทั่วไปนะครับในประเทศอินเดียเขตร้อนมาจนถึงประเทศไทยนี่แหละด้วยนะครับแล้วก็ สามารถใช้กินเป็นผักได้นะครับสโหนนี่มีทั้งในไทยในพม่าลาวมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มีหมดเลยนะครับแล้วก็กระจายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็เกิดขึ้นได้โดยทั่วไปนะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีคนเอามาปลูกเพื่อทำเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะครับดอกสโหนนะฮะจะมีรสออกหวานเล็กน้อยนิยมใช้รับประทานเป็นผักคู่กับน้ำพริกนะถ้าลูกลวกมาสักหน่อยแล้วก็กินกับส้มตำนะครับน่าจะอร่อยนะครับนำมาประกอบเป็นอาหารได้นะครับแกงดอกสโหนนะฮะแกงส้มดอกสโหนหรืออะไรพวกนี้จะอร่อยมากๆนะครับลักษณะทั่วไปก็เป็นดังที่ให้เห็นนี่แหละนะครับคราวนี้เรามาดูว่าสโหนเนี่ยเขามีสรรพคุณทางสมุนไพรบ้างไหมนะครับสโหนนะครับตามตำรับยาเขาบอกว่าใช้เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ครับสโหนเนี่ยนะฮะเรากินดอกเขายอดเขาพวกนี้นะครับสรรพคุณจะไปบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณนะครับกินสโหนนี่ก็จะช่วยให้เจริญอาหารไม่กินอร่อยอะนะครับเอามาจิ้มน้ำพริกก็ดีเอามาแกงส้มก็ดีมันอร่อยก็เลยทำให้เจริญอาหารนะครับโดยเขาบอกว่าการใช้ดอกสโหนเนี่ยมาประกอบอาหารรับประทานเนี่ยนะครับก็จะทำให้ลดไข้ได้แล้วก็ดอกสโหนเนี่ยเวลาเรากินลงไปนะครับมันจะมีฤทธิ์ในการสมานแผล ในลำไส้นะครับใครลำไส้ไม่ดีใครลำไส้เป็นแผลเนี่ยนะครับดอกสโหนนี่ช่วยได้นะครับถ้าจะกินเป็นอาหารก็กินกับข้าวเนี่ยแหละครับจิ้มมะพริกเนี่ยถ้าจะกินเป็นยาก็กินดอกสโหนเนี่ยสดๆเลยหรือว่าเอามาต้มก่อนนะ ส่วนมากก็จะแนะนำให้ต้มหรือลวกก่อนดีกว่ามันกินได้อยู่แล้วนะครับมันก็จะสามารถช่วยเพราะว่ามันจะกลายเป็นสมุนไพรทันทีเลยนะครับวิธีถ้าจะใช้เป็นสมุนไพรนะครับก็บอกว่าให้นำเนี่ยดอกสโหนแห้งเนี่ยมาต้มกับน้ำแล้วก็ดื่มหรือชงเป็นชาก็ได้ครับนะเป็นชาเขียวชาเหลืองดอกสโหนดื่มนะก็จะช่วยขับปัสสาวะแก้อาการปัสสาวะเล็ดปัสสาวะไม่สุดนะปัสสาวะเล็ดปัสสาวะรั่วนะครับโดยนำต้นสโหนมาเผาไฟให้เกรียมนะครับแล้วก็จะต้องให้อย่าให้แห้งกรอบนะฮะให้มีความชื้นพอประมาณแล้วก็นำมาแช่น้ำให้เป็นด่างแล้วก็ใช้ดื่มนะครับสโหนเนี่ยสามารถใช้รักษาแผลถอนพิษฝีถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยโดยวิธีการก็คือท่านเอาใบสโหนเนี่ยใบที่เห็นเนี่ยนะครับเอามาตำพอมันเป็นมีน้ำมีอะไรแล้วก็เอามาพอกตรงปากแผลที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับก็จะสามารถทำให้หายได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นฝีนะฮะไม่น่าเชื่อว่าสโหนเนี่ยนะครับซึ่งมีรสค่อนข้างหวานเนี่ยเอามาตำนะแต่ว่าจะต้องผสมกับดินสอพองด้วยนะผสมกับดินสอพองด้วยแล้วก็เอาไปพอกฝีช่วยรักษาฝีได้นะครับจากการศึกษาตามตำราเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าดอกสโหนเนี่ยนะครับมีฤทธิ์นะครับในการที่จะช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งในร่างกายด้วยก็เหมือนกับมีฤทธิ์ในการสมานแผลนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูตามตำราเนี่ยข้อควรระวังมีไหมนะครับเขาบอกว่าในการใช้ดอกสโหนเพื่อเป็นยาสมุนไพรสำหรับบำบัดโรคต่างๆนั้นเนี่ยควรระมัดระวังในการใช้เช่นเดียวกับการใช้สมุนไพรชนิดอื่นๆโดยไม่ควรใช้ในปริมาณมากใช้ใน ปริมาณที่มันพอดีพอดีนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้ในปริมาณที่มันเกินไปนะครับอาจจะส่งผลกระทบได้นะครับโดยเฉพาะถ้าจะใช้สมุนไพรผมว่าไม่ใช่เฉพาะดอกสโหนหรอกนะครับอื่นๆเหมือนกันถ้าจะใช้กับเด็กหรือสตรีมีครรภ์เนี่ยจะต้องศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับแล้วจึงจะใช้นะครับเอาละครับสโหนก็ไหนๆก็เป็นผักที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่พูดมากสรรพคุณของเขาก็มีไม่มากแต่ก็เป็นสรรพคุณที่มีประโยชน์มากครับอย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยดูแลผิวพรรณของเรานะครับให้ดูดีนะครับบำรุงธาตุเจริญอาหารนี่ก็คือดอกสโหนครับถ้าจะกินเป็นอาหารก็กินกับข้าวครับถ้าไม่กินเป็นอาหารก็จัดดอกสโหนสดๆเลยนะครับวันนี้เจอกันแค่นี้พอครับนะรู้จักดอกสโหนกันแล้วแล้วก็เห็นที่ไหนเก็บไปใช้เป็นผักได้นะครับมันก็ถือว่าจะเป็นสมุนไพรด้วยแต่ความจริงสโหนนี่นะว่าจะจบก็เดี๋ยวรอนิดนึงก็คือเขาจะมีสรรพคุณเด่นๆเขาเลยเนี่ยนะครับจะช่วย แก้ร้อนในแล้วก็กระหายน้ำนะครับเมล็ดของสโหนที่มีฝักอยู่เนี่ยนะครับก็เอาไปช่วยเอาไปใช้ในการขับพยาธิได้นะครับขับปัสสาวะได้ด้วยนะนี่คือสรรพคุณทางสมุนไพรของดอกสโหนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านด้วยนะครับสวัสดีครับ